อ่ะสบายดีทั้งผู้ชมสบายดีสีของพ่วกน้ำเพราะว่าิสีอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศพี่น้องเนาะก้อยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สซ่องชีวิตคนป่าพี่น้องเนาะอ่ะเล่แล้วพี่น้องเอ้ยกันรอคอยอ่ะพอ่อคนไทยเป็นกระหม่อมพี่น้องเอ้ยโอ้อีพอ่ออีพ่อมาค้ามโพด,ดใช่พนักกินรถมลุลลสุดอะไรกินข้าวหรอไปไปกินข้าวมลุ โอ้จ้าให้กินนี่เออไปไปกินลูกเนาะไปกินลูกเหยียดล่อนเครื่องมื้อหน้าจะไปซื้อเนาะมันข้ามเนาะโอ้เฮ้ยเจ้าลูกมาที่เบญจเจริญเกเตรกอ่าคือว่าอันย่าบุฟเฟย่างเดียวตรงนี้นะไปแบบปลอกลูกไปซื้ออ่อนเสียช่องล่างเออชอองฟองกินแก้มเมื่อยเบื้องเฮสเดอาสน่ะแล้วอย่าแล้วมันอันย่าย่ายาซุปนะอ่อนมันบ่มียาเส้นให้เอายาตุดเอาบ่เนี่ย เนาะเนาะสันสันสันกินข้าวเราเอาไปเอาตัวนี้เลยสินะเนาะไปไปกินข้าวเออสองทุตกันได้ไปไปกินข้าวลูกน้องกบบุรีกินเหือเออเท่ามันแขงบุรีมาเขาเนาะจันกับบุรีมามือสไนแล้วเราเสร็จแล้วเนาะเราเราเมื่อเช้าจึงนี่แต่เช้าเนาะเราเอาไปเข้าไปทำเด้ด้อ เราไปวัดว่าไอ้วัดบ่าว่าไปวะนี้ว่าการมาตุ๊ดมาเอาเอาข้าชุบแดงแล้วก็เอาชาอเเฟแดงแล้วกานมาหาเฮากินแน่แรงวั่งเมื่อยมื่นก่อนอยากไปยังบ้านเนาะแล้วว่าเฮาไปแค่เราวมื่อหนาอยเมี่อนี่แล้วว่าเอาอดบุไรีโอ้ย่าเถอะพอวัดพอวัดหรือพรวัดก็มือมาวัดมาของวัดโอ้ไปเชื้อมันมันนอนอยู่ป่าเฝ้าวมู่ฮันเอาเอามันขึ้นขึ้นก่อนขึ้น มื่อนไปกินยางโอ้เราข้อมัลหรอยางตีว่านุ่นนู่นหักเปยไปดิมัดไดหมืนหรออสัั่นแหละก็ะยาเป็นมื่อนนพอพอจึงจะไปซื้อเครื่องเดี๋ยวนอนวแม่นะมื่อนพอคันเมื่อคันขึ้นยันต้นลูกนะต้นเมียเดเนาะอ่า้มื่อนอนพ่อรูกกันเนาะอืม ไปกินข้าวมันรูกก่อนเออไปกินกินแล้วอีแม่กินหรอืกินหรอเอาญาติพ่อสันไปอ๋อพอเขาเขาแม่นกญาติเพิ่นกินหรอเด้อพาพวกไปกินข้าวก่อนเด้อไปนี่อ่าเนี่ยพี่น้องอีแม่ตับเต็มหรอมันตับเต็มป่อบ่มีอยาบ่มีอย่างโอ้บ่มีนะบ่มีบ่มีของกินอีแม่เนี่ยกินแล้วไม่กินเอาอีแม่น่ะกินข้าวแล้วหนึ่งตับแต็มหรอเตับเต็มหรอ กบแวาวไปคนละเรื yeah. Way, oh food, ่องเลยท่านำหนึ uh, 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 ่งเป็นหนึ uh, ่งหูนกผู้เท่าเนาะเออเท่าเราบริยินเนาะเออเออแล้วไม่ท่าแพทเราได้กินแล้วเนี่ยกินแล้วเห็นเชี่ยวนีกินอ๋อออฮะพี่น้อยว่าเพิ่นหูนวกพี่น้องผู้เท่าเนาะเพิ่นก็บอกเข้าใจได้จริงกินแล้วเนาะเออเอาเด้อลูกเช้าอยู่เป็นตองแม่เป็นตาหุ่นแม่อ่า ข้าวก็ไปหาลูกเป็นข้าวเนี่ยอากินละอ้าเด้อลูกไปกินข้าวกันเด้ออ่อพี่น้องเลยนี่อ่าเถอะวะไปน้องจัดสถานที่เอาพ่อพันธแท้ไปกินข้าวนำเพื่อนเอาขึ้นมากินข้าวอีกชั่งหนึ่งพอผู้อื่นกิ้นมาแล้วเนี่ยไพ่อพันธท้พี่น้องเลยพอดีข้าวหมดเนาะเพื่อนออกมาถึงจังหวะเลยพี่น้องเลยไปเพาะเพาะไปกินข้าว แม่ิแม่ขาเกินแล้วกินหมดแลยยังเตยพอไปไปกินกันกินปูตัวอีพอมาไขให้รู้กันแหละไปขึ้นไปทังเลยเออเจ็บตีน่น้อยเตะกระต่อเออ้ไปขึ้นเลยขึเลย จะไปนั่งเออนะนั่งกินข้าวลุกโอ้ยเนี่ยเขาทางใดกับมีละเขาย่าเมอาเจวอนพันซงมาเนาะเพี่น้องเลยอ่เขาซานบอกเขาซานเพราะไปล้างมือก่อนวะไปไปล้างมือพี่น้องเลยก่อนบางแห่งบริการันพุ่มีตื้นเนาะอ่พี่น้องได้แล้วเาก็มากินข้าวมันกันเนาะพอพนยเพิ่นมากินข้าวนำซาลีก็มากินข้าวนำพี่น้องเลยมาเด้อทุกคนมากินข้าวมันกันเนาะ ดีครับม,มันดีครับม,มันอยากไหมจำเจามีไข่น้้งครับกูมีไข่ครับไข่ไข่ว่าจังไดแต่ตรงเดิม hay là cho này đúng không? Đúng không? Đúng không? แม่็่ได้กินตรงนี้เลยปกรตัวนี้ไม่ได้กินผู้เสียบนม้หรอกข้าบริมมือดึงออกเข้าใจเไป ที่โดพงพรา,า,าวัาคันพ่อว่ดวมันลดมาแล้วเขาไม่ได้ห่ออินเวจา้ืดเมื่อมเติมกินนเล มาลิ้นนัตอนนี้นมีคนูม้า Oh, pa okay. คำน้อยอย่าปักแหงคำน้อยลูกตื้นกินข้าวพอดีนะน้องอู่บ้านนี่เขอบอกเลยว่มีวั้อมือเดียวเนาะ ผู้นี่เดีบอกสองโลมันจะลุกไปนิดนึงนาะขนหอจะาไปไห ดินนาเคยล้างไปเจ้าหน้าเข้ามาแทกแล้วก็ฟังนักเฮาบนี้พอแล้วเขากเริ่มเฮ็ดนานาสิลกกมาเยนี้แนอบ้่อเลยบักเนาะบขาน่าจะปักอืมแนั้นงามงามเนาะนด้จึจัหเฮือนแล้วยังาเฮาก็ยืกันเนาะ คว่าหนี่น้องเองมาตอนนี้มันก็วิ่งบนยู่นูจากซี่แหละเขาหมด่อคกนบมเอาพห่หน้องเลยนี่นะฮะอีพ่อไปแด่เมน,ไไนุไปแด่เนาะอยากหาลูกมุกของไปเครื่อนไหมเอาคุณมาเด็กนาย เจ้าหวันนี้ครับบริษิตปูที่น่ะอ,อ,อันนี้สองคนหักครึ่งกันเดีออ๋อันนี้อันนี้กับสองคนนี้เนาะ <laughs> อึนสมักเลยไข้กันเองพื้นพื้นจากสมักคือตัวเองคือจา่าเดี๋ยวเจ็บฮบฮึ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 บฮาบฮึบฮนบฮึบฮึบฮึกนะครับฮึบฮึบฮึบฮบฮึบฮ โ้มมโอตัวนี้เต็มันเลยันี่อ่ะอามาเลยอ่ะมีความสุขเห็นอาพอมคนไทยเพิ่งมากินข้าวนำมาเนี่ยขอบใจที่พอเด้อ

อันอันอีอุ่นสิระเบิด <coughs> ไปมียาเขานอนถอดนะทำเข้าลากันนะเมือนเอามุกแดเอาเมียแดแต่ไปลำกันหมกเลยน้อยเอือนลงแันกินเขามาเราขันวอยังแวกี่เระลูกจะเอารถยาไปส่งเลยเนาะแม่แหละคุก็รู้เขาบอกโอยเขาดื้อเขาคือก็คือก็า้า เราแบเขาสรุปเลยเนาะว่าอกไปคนไปซือแล้วก็โคไปวนนันแหะนั่นแะนั่นเานั่นแหลน่นแะต้องืนด้ยล้อนนะออลปมเือดกันามรับะ้นรับือนรับนัิกนเนะ เดี๋มันก็คัมย์เดนโน่คัมย์ก็คัมย์เดมมอมโน่ขันยำน้อยเอาซิ่งไปกระดานโน่นี่มันนำย่างอยู่นะเนาะแบุไม่ทางเพื่อนเนาะด่า Hãy subscribe cho bơm, Ghiền mini, mini, Để không bỏ lỡ những video พี่น้องเอ้ยดีใจเนาะมันเป็นขับข้าวที่อบอุ่นพี่น้องเอ้ยหลายคนหลายคู่หลายคนาแต่เซธีใส่เสี้ยงดังโบได้พี่น้องเอ้ยกันมีตื่นอืมคนน้อยตื่นนะพี่น้องเนาะ อะเธอว่จังสั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะเธอว่าคลิปนี้บ่นําจะขออนุญาตจบคลิปกันสํานี้ก่อนพี่น้องเอ้ยแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะาคลิปนี้บ่นําขอกล่าวคําว่าสบายดีจักซี่ล่ะพี่น้องมีลูกน้อยระมัดระวังพ้อนะก็ได้